สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่125กำไร1ล้าน แม้ว่าหลิวหงเหยียนไม่อยากจะเชื่อแต่อักษรบนบัญชีจดไว้อย่างชัดเจนแม้จะเห็นว่าเป็นรายได้ช่วง 2-3 วันมานี้แต่เจ้าเด็กตัวเหม็นก็วางหลักฐานมาเป็นเวลานานและมุมานะมากนัก คลังน้ำตาลก่อนหน้านี้ขายได้ทั้งหมดประมาณ 50,000 ตำลึงเงินแต่นั่นถือว่าเล็กน้อยของจริงอยู่ถัดจากนี้เจ้าค่ะ การหาตัวแทนจำหน่ายโดยการเปิดประมูลสิทธิ์การจัดจำหน่ายทำเงินให้เขาได้เกือบ1ล้านตำลึงเงินเจ้าค่ะสิทธิ์ในการขายน้ำตาลอ้อยมีมูลค่า 30,000 ตำลึงเงินต่อปีและสิทธิ์ในการขายเกล็ดน้ำตาลก็มีมูลค่า 100,000 ตำลึงเงินต่อปี แม้ฉินเทียนหูจะเก่งกาจในการนำกองทัพออกสงครามแต่ก็ไม่ได้ไร้วิสัยทัศน์ต่อมุมมองทางการค้าเขาประหลาดใจที่ได้ยินรายงานของหลิวหงเหยียนข้าจำได้ว่าพ่อค้าน้ำตาลบางรายในเมืองหลวง1ปีทำกำไรได้เพียง180ตำลึงเงินเท่านั้นอะไรคือสิ่งที่เจ้าเด็กนั่นเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายต้องเสียค่าตัวแทนปีละ 30,000 ตำลึงเงินเช่นนี้ยังมีคนซื้ออีกหรือคนพวกนั้นบ้าไปแล้วหรือไร หลิวหงเหยียดไม่ได้ที่จะถอนหายใจตอนแรกลูกก็คิดแบบเดียวกันแต่อุตสาหกรรมน้ำตาลของเมืองหลวงทั้งหมดอยู่ในมือของฉินเฟิงแล้วเกรงว่าต่อไปจะไม่ได้เห็นพ่อค้าน้ำตาลอีก ผู้ค้าน้ำตาลทุกรายที่มีอำนาจทำกิจการในเมืองหลวงต่างก็สนใจทั้งสิ้นแม้ว่าจำนวนการขายน้ำตาลจะไม่เพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากสิทธิ์ในการขายกระจุกตัวอยู่ในมือของคนจำนวนน้อยกำไรของผู้ค้าจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งนี้เป็นเหตุผลที่พ่อค้าหลายรายยอมซื้อสิทธิ์การเป็นตัวแทนจำหน่ายในราคาสูง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีพ่อค้าหลายคนมาที่นี่เพื่อสิทธิ์ในการจำหน่ายน้ำตาลทรายขาว สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องการผลิตน้ำตาลทรายขาวทั้งหมดอยู่ในมือฉินเฟิงเพราะเขาได้ขอทำข้อตกลงกับองค์ฮ่องเต้ไว้อย่าว่าแต่บุคคลภายนอกไม่สามารถค้นคว้าวิธีการทำน้ำตาลทรายขาวได้เลยแม้ว่าพวกเขาจะสามารถค้นคว้าได้ฉินเฟิงก็ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาทำให้ผู้อื่นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับน้ำตาลทรายขาวเด็ดขาด ฉินเทียนหูนั่งลงอย่างช้าๆในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าฉินเฟิงผูกขาดอุตสาหกรรมน้ำตาลทั้งหมดในเมืองหลวงแล้ว พ่อค้าน้ำตาลทุกคนแท้จริงแล้วต่างกำลังทำงานให้กับฉินเฟิง ฉินเทียนหูลอบกลืนน้ำลายเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีวิธีสร้างรายได้เช่นนี้อยู่ด้วย ลูกชายของข้ากลายเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ของอุตสาหกรรมน้ำตาลในเมืองหลวงเสียแล้ว อารมณ์ของฉินเทียนหูซับซ้อนมากเขามองไปที่หลิวหงเหยียนอย่างหวาดหวั่นกำไรทั้งหมด1,200,000 ตำลึงเงินไม่ใช่หรือการขายสิทธิ์จำหน่ายน้ำตาลได้มา1 ล้านตำลึงเงินส่วนที่เหลืออีก200,000 ตำลึงเงินมาจากที่ใดเล่า หลิวหงเหยียนหน้าแดงก่ำนางดูกระอักกระอ่วนเล็กน้อยมาจากส่วนที่หักออกจากการหารือระดมทุนเจ้าค่ะ ทันทีที่สิ้นประโยคฉินเทียนหูก็แทบจะระเบิดโทสะออกแต่เมื่อนึกถึงบัญชีที่น่าตกใจเมื่อครู่นี้เขาก็บังคับตัวเองให้สงบลงและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกเจ้าเด็กสารเลวทำสิ่งไร้ยางอายเช่นนี้ไม่กลัวว่าจะถูกคนอื่นดูหมิ่นหรือ หลิวหงเหยียดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นลูกก็เตือนฉินเฟิงแล้วว่าเงินทั้งหมดจากการหารือระดมทุนควรส่งมอบไปยังพระคลังแต่ฉินเฟิงกล่าวว่าการหารือระดมทุนเป็นอุตสาหกรรมการกุศลเขาลงแรงอย่างมากเพื่อดูแลบัญชีการกุศลนี้จะเสียแรงไปเปล่าๆก็ใช่เรื่องยิ่งไปกว่านั้น10%ของเงินบริจาคถูกผู้ระดมทุนเก็บไว้ถือเป็นเรื่องที่ทำกันทั่วไป เขายังกล่าวอีกว่าหากการระดมทุนของเขาสร้างผลกำไรได้เขาก็จะสามารถจัดการเรื่องการบริจาคได้อย่างมีสติและเหมาะสมมากขึ้นเขารับรองว่าจะส่งเงินทุกอีแปะให้ถึงมือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เดิมทีฉินเทียนหูอยากจะเรียกเจ้าเด็กไร้ยางอายนั่นมาด่าสักยกและสอนบทเรียนให้สักหน่อย แต่เมื่อมาไตร่ตรองอีกครั้งก็คิดว่ามันสมเหตุสมผล ถ้าไม่มีกำไรใครจะเดือดร้อนไปหาเรื่องระดมทุนเล่าและหากไม่มีการบริจาคก็ไม่สามารถช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ ฉินเฟิงเอาผลประโยชน์เพื่อกระตุ้นแรงในการทำงานและทำให้จำนวนการบริจาคเพิ่มขึ้นนับว่าพอสมเหตุสมผลอยู่บ้าง ทว่าฉินเทียนหูยังคิดว่าเรื่องนี้ยากจะยอมรับท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจได้นั่นอาจสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียง เพื่อหลีกเลี่ยงการลงแรงแล้วไม่ได้กำไรฉินเทียนหูสั่งให้ในภายภาคหน้าฉินเฟิงห้ามแตะต้องอุตสาหกรรมการกุศลเด็ดขาดหากเขาต้องการมีส่วนร่วมในการกุศลก็ทำได้เพียงใช้เงินของตัวเองเท่านั้นฉินเทียนหูต้องระวังไว้ก่อนมิฉะนั้นก็อาจจะได้รับความอับอายไปตลอดชีวิต ฉินเทียนหูหยิบถ้วยชาขึ้นมารับรู้ได้ว่าชาถ้วยนี้เย็นแล้วแต่เขาก็ยังดื่มมันเข้าไปในรวดเดียว ระยะเวลาเพียง1 เดือนฉินเฟิงเบิกเงินไปใช้500,000 ตำลึงเงินและทำกำไรสุทธิได้มากกว่า1 ล้านตำลึงเงินความกล้าได้กล้าเสียระดับนี้ทำให้ฉินเทียนหูที่อยู่แต่ในสนามรบมาหลายปีรู้สึกตันตื้อไปหมด เกรงว่าต่อให้หาทั่วทั้งเมืองหลวงก็ไม่มีเจ้าของกิจการผู้ใดกล้าทำแบบที่ฉินเฟิงทำ ฉินเทียนหูยิ้มคืนความกล้าของเจ้าเด็กคนนี้มากกว่าข้าเสียอีก หลังจากรายงานบัญชีแล้วคุณหนูหลิวก็ถือสมุดบัญชีกลับไปยังห้องบัญชีเก็บสมุดบัญชีไว้ในตู้แล้วลงกลอน ทว่าทันทีที่นางจากไปตู้ที่อยู่ด้านหลังก็มีคนเปิดออก เงาดำร่างนั้นนำสมุดบัญชีทั้งหมดใส่ลงถุงใบใหญ่เหยียบหลังคาเรือนแผ่วเบาเข้าออกจวนเสนาบดีกรมกลาโหมราวกับเป็นพื้นที่รกร้างแล้วมุ่งหน้าตรงไปยังพระราชวังต้องห้ามทันที เวลาเพียงหนึ่งก้านธูปหนังสือบัญชีกองหนาก็วางอยู่บนโต๊ะในห้องทรงพระอักษรแล้ว หลี่จ้านหยิบสมุดบัญชีเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านให้ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงฟังอย่างสบายๆแต่ยิ่งเขาอ่านมากเท่าไรเสียงของหลี่จ้านก็แผ่วลงมากเท่านั้นฉินเฟิงเวลาแค่เดือนเดียวเจ้าเด็กคนนี้ทำเงินได้มากมายมหาศาลเงิน1,200,000 ตำลึงเงินเพียงพอที่จะสร้างกองทัพชายแดนระดับสูงได้แล้วแต่ข้ายังไม่เห็นเขาเติมเต็มท้องพระคลังด้วยเงินจำนวนมหาศาลนี้เลย ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงยังคงตรวจดูฎีกาที่กรมคลังส่งมาพลันแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าเด็กคนนั้นคือคนที่ไม่สามารถตื่นเช้าโดยไม่มีกำไรได้ถ้าไม่มีกำไรเขาจะพยายามหาเงินให้เจิ้นได้อย่างเต็มที่ในอนาคตได้อย่างไรเล่าตราบใดที่เขาจ่ายเงินให้ตรงเวลาเขาจะได้เงินมากเท่าไหร่เจิ้นหาได้สนใจไม่ แต่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงก็เปลี่ยนเรื่องและหันมองหลี่จ้านพระสุรเสียงเต็มไปด้วยความสงสัยขันทีหลี่เจ้าเคยเห็นใครในชีวิตสามารถหาเงินได้1 ล้านตำลึงเงินในเวลาเพียงเดือนเดียวหรือไม่ หลี่จ้านโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิดไม่มีใครเทียบได้ฉินเฟิงเจ้าเด็กคนนั้นเป็นอัจฉริยะด้านการค้าพะยะค่ะ อย่าว่าแต่เงินจากการพนันที่ได้จากกลอุบายอันชาญฉลาดหรือเงินที่หักจากกองทุนการกุศลเลยแค่เงินจากอุตสาหกรรมน้ำตาลเพียงอย่างเดียวก็น่าตกใจแล้ว เกรงว่าในตอนที่ฉินเฟิงเริ่มผลิตน้ำตาลเขาคงเริ่มวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้น ในเวลาเพียงไม่กี่วัน นายน้อยเจ้าสำราญก็ผูกขาดอุตสาหกรรมน้ำตาลของเมืองหลวงทั้งหมดสิทธิ์ในการจำหน่าย1 ปีของน้ำตาลอ้อยคุณภาพต่ำก็ยังมีราคาสูงถึง 30,000 ตำลึงเงินหากเป็นเช่นนี้ต่อไปถ้าวันหนึ่งฉินเฟิงผูกขาดอุตสาหกรรมน้ำตาลทั้งต้าเหลียงขึ้นมาจะไม่ หลี่จ้านไม่ได้พูดต่อและไม่กล้าพูดอะไรด้วย ท้ายที่สุดแล้วย่อมมีผลตามมามากมายมหาศาลจนแม้แต่หลี่จ้านก็ยังต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงฉายแววมุ่งมั่นนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่จ้านก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวฝ่าบาทกระหม่อมมีบางอย่างไม่รู้ว่าควรทูลหรือไม่ ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงโบกพระหัตถ์บ่งบอกไปในว่าไม่สนใจเจิ้นรู้ว่าเจ้าจะพูดอะไรในเมื่อเจิ้นใช้ฉินเฟิงเจิ้นย่อมเข้าใจนิสัยของเขาอุตสาหกรรมน้ำตาลนั่นถูกผูกขาดไปแล้วในท้ายที่สุดแม้ว่าเจิ้นจะไม่เอ่ยปากฉินเฟิงก็จะต้องมอบอำนาจให้อยู่ดีเมื่อถึงเวลานั้นแค่เปลี่ยนการผลิตน้ำตาลจากภาคเอกชนเป็นภาครัฐจะไม่เป็นการเติมเต็มพระคลังหล่อเลี้ยงต้าเหลียงหรือ มีหลายกิจการที่ราชสำนักไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้โดยตรงเพราะกลัวว่าผู้คนจะวุ่นวายมีฉินเฟิงออกหน้าเข้าไปแทรกแซงแบบนี้จัดการง่ายกว่ามากนัก ส่วนผลกำไรของฉินเฟิงช่วงนี้ก็ให้เขาสะสมไปให้จุใจเถิดเจิ้นเปิดตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งเป็นใช้ได้ หลี่จ้านถอนหายใจด้วยความโล่งงอก่อนจะรีบโค้งคำนับฝ่าบาทมีกลยุทธ์ที่ไม่มีใครเทียบได้มีวิสัยทัศน์เหนือคนทั่วไปกระหม่อมนับถือยิ่งพะยะค่ะ ฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงแย้มพระสวนหยิบฎีกาที่อยู่ตรงหน้าขึ้นมาแต่ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างโล่งงอกการหารือระดมทุนไม่เพียงแต่แก้ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในพิธีชำระอภรณ์ได้เท่านั้นแต่ยังสามารถขูดรีดเงินก้อนใหญ่ออกมาจากกระเป๋าของบุตรหลานขุนนางได้อีกหือหึ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก